ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับอีกงานหนึ่งนะครับที่เรารับผลิตนะครับให้กับลูกค้านะนั่นก็คือเสื้อนะครับพร้อมสกรีนนะครับตัวนี้นะครับเป็นเสื้อของ Toyota นะครับสั่งมารอบนี้นะครับทั้งหมด 400 ตัวนะครับตัวเป็น New Camry นะครับ200 ตัวนะครับแล้วก็เสื้อของรถไฟฟ้านะครับของ Toyota นะครับ BZCX นะครับอีก 200 ตัวนะครับรวมเป็น 400 ตัวนะครับรอบนี้เราก็ผลิตประมาณ1อาทิตย์นะครับปกตินะครับจะผลิตประมาณไม่เกิน 5 วันนะครับด้วยช่วงนี้นะครับงานเราค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับใช้คำว่าอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างแน่นสำหรับช่วงนี้นะครับขอบคุณนะครับโตโยต้าดีลักซ์นะครับอุบลด้วยนะครับที่ใช้บริการเรามาตลอดระยะเวลานะครับประมาณ 7 ปีนะครับที่เราผลิตให้นะครับของโตโยต้าดีลักซ์นะครับมาไม่ว่าจะเป็นโตโยต้ารุ่นไหนออกมานะครับเราก็ได้ผลิตเสื้อนะครับแต่ละรุ่นนะครับให้ของโตโยต้าทั้งงานออกแบบนะครับทั้งงานผลิตนะครับเราก็รับผลิตจบนะครับในที่เดียวเลยนะครับพร้อมแพ็กเกจนะครับอย่างดีนะครับทุกท่านนะครับที่ไปออกรถกับโตโยต้าดีลักซ์นะครับสาขาวารินชำราบนะครับก็จะได้เสื้อนะครับตัวนี้เลยนะครับที่เราผลิตนะครับทุกท่านเลยนะครับจะมีแจกเสื้อนะครับพร้อมรถนะครับที่ไปออกรถใหม่นะครับของโตโยต้าดีลักซ์นะครับวารินชำราบด้วยนะครับสำหรับงานผลิตเสื้อเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อ cotton semi นะครับ ตะเข็บข้างนะของเราจะไม่มีนะครับจะเป็น แบบทอทั้งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นสกรีนสียางนะครับหนึ่งสีนะครับหน้าหลังนะด้านหน้าก็จะเป็นลายของรถแต่ละรุ่นด้านหลังก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าดีลักซ์นะครับตัวนี้ก็ออกมานะครับเฉพาะรุ่นนะครับเฉพาะปีด้วยนะครับตัวนี้เหมือนตัวนี้นะครับเป็นแคมรี่ที่ออกมารุ่นใหม่นะครับก็จะผลิตในรอบนี้นะครับก็ ปีต่อไปก็จะไม่มี เสื้อของรุ่นนี้แล้วนะครับก็จะเป็นผลิตรุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นใหม่ออกมาเหมือนตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ BZCX นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับที่เราผลิตมานะจะ จริงๆเราจะผลิตนะครับก่อนที่จะเข้าไทยนะครับบางที ผู้บริหารจะส่งรูปนะครับของต่างประเทศหรือที่ได้รับมาจากโชว์รูม Toyota Motor Thailand นะฮะ มาให้เราออกแบบให้ก่อนนะครับก่อนที่รถจริงนะครับจะมาก็คืออาจจะล่วงหน้าประมาณ 1-2 เดือนนะฮะที่ได้รูปรถมานะครับแล้วก็ ผลิตก่อนนะครับที่รถจะเข้าในประเทศไทยนะตัวนี้เหมือนกันนะก็ได้รูปจากโตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะครับมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะก็ น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ของ Camry นะครับแล้วก็ BZ4X นะครับ สำหรับนอกจากพวกเสื้อ cotton แล้วนะครับเราก็มีเสื้อพิมพ์ลายด้วยนะครับเหมือนที่อยู่ข้างหลังผมนะก็เป็นพวกโปโลคอกลมคอวีนะครับก็สำหรับผ้าก็จะมีหลายผ้าด้วยนะครับผ้าก็จะมีผ้าไมโครหน้าเรียบนะครับไมโครดาวกระจายไมโครเม็ดข้าวโพดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นอกจากเสื้อ cotton นะครับเสื้อพิมพ์ลายเสื้อสกรีนต่างๆนะครับก็จะมีพวกตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต ตัวนี้เลยนะครับเป็นเสื้อเชิ้ตสำหรับใส่ออกงานนะครับเวลางานกลางแจ้งนะครับกันหนาวนะฮะตัวนี้ก็เป็นเสื้อฮู้ดนะฮะเสื้อฮู้ดกันหนาวโดยเฉพาะเลยนะครับมีหมวกด้วยนะฮะ ก็จะมีหลายผ้านะครับผ้าวอร์มผ้า ไมโครต่างๆนะครับมีให้เลือกสรรหลายแบบหลายผ้านะครับสำหรับงานเสื้อเชิ้ตนะครับ เดี๋ยววกกลับมาของเสื้อ โตโยต้าอีกนิดนึงนะครับสำหรับสีที่เราใช้นะตัวนี้จะเป็นสกรีนสียางนะครับของ StarTech นะครับเราก็เลือกสรร มา อย่างดีแล้วนะครับว่าสียี่ห้อนี้นะครับค่อนข้างโอเคกับงาน สกรีนสียางในราคาที่จับต้องได้นะครับก็ต้นทุนไม่เยอะมากนะครับสำหรับ งานสกรีนประเภทนี้นะครับก็จะเป็นสียางสีน้ำนะฮะเราก็จะมีหลายเฉดหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองสีสะท้อนแสงนะครับก็มีหลายเฉดมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าสีเราจะมีสีตัวไหนบ้างสำหรับสียางแบบนี้นะครับ สำหรับงานสกรีนสียางนะครับก็จะเหมาะสำหรับงานจำนวนเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะมีค่าบล็อกด้วยนะฮะค่าบล็อกค่าออกแบบ แต่ราคาต่อตัวนะครับในงานสกรีนก็จะ ไม่แพงเท่านะครับงานพิมพ์ DTF เพราะว่างานพิมพ์ DTF นะครับข้อดีก็คือจะไม่มีค่าบล็อกนะครับแต่งานพิมพ์พวกงานสกรีนเป็นสียางพวกนี้นะครับจะมีค่าบล็อกเปิดบล็อกอยู่ที่200 300นะครับ150แล้วแต่ขนาดของบล็อกนะครับแล้วก็จำนวนเสื้อนะครับถ้าเป็นงานสกรีนบล็อกนะครับแนะนำเป็นงานจำนวนนะฮะ50ตัวขึ้นไป100ตัวขึ้นไปนะก็จะราคาถูกนะฮะหมายถึงราคารวมนะครับที่รวมกันออกมาจะราคาถูกกว่างานพิมพ์ DTF นะครับแต่ถ้าเป็นงานจำนวนน้อยนะครับ 10-20 ตัวนะครับไม่เกิน50ตัวงาน DTF จะถูกกว่านะครับเพราะว่าจะไม่มีค่าบล็อกนะครับบางทีถ้าทำเยอะนะครับเราก็อาจจะฟรีค่าออกแบบด้วยนะครับส่วนของโตโยต้าดีลักซ์นะครับเราก็พิเศษนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำเรานะครับเราก็ออกแบบฟรีทุกรุ่นเลยนะครับแต่ 6-7 ปีที่แล้วนะครับผมก็ออกแบบฟรีมาตลอดนะครับโดยก็เฉลี่ยกับค่าแบบนะครับแล้วก็มีออกแบบฟรีนะครับส่งฟรีนะครับถึงที่เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้านายนะฮะผู้บริหารนะครับ MD สุเทพเหล่าสายเชื้อนะครับที่ให้เรานะครับบริการผลิตให้นะครับตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมานะครับยังไงก็ขอบพระคุณทางโตโยต้าดีลักซ์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับที่ให้ร้านเล็กๆนะครับอย่างเรานะครับได้ให้บริการจากโตโยต้าดีลักซ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นนะครับรูปรถรุ่นต่างๆนะครับที่โตโยต้าดีลักซ์นะครับได้ผลิตกับเรานะครับแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่7 ปีที่แล้วนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างไม่ว่าจะเป็น โตโยต้าไฮลักซ์แชมป์นะครับรีโวล็อกโคแคมรี่รุ่นต่างๆนะฮะผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน ค่อนข้างหลายปีแล้วก็หลายรุ่นมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบอัปเดตนะครับต่างๆ แต่ละรุ่นนะก็จะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น insert มานะหลายๆรุ่นเลยนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะทำเป็นคอลเลกชันไว้นะครับว่าโตโยต้าดีลักซ์นะครับทำกับอะไรรุ่นไหนบ้างนะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำเป็นคอลเลกชันไว้นะ โอเคนะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยนะครับ